คุณผู้ชมที่เคารพครับ สารสวนชวนคิดวันนี้ นำข้อคิดจิตใจ ฝากปัญญาชน คนสนใจในพุทธธรรม ในช่วงเช้านะครับ ในช่วงที่ พระอาทิตย์ กำลังจะส่องแสง ตอนนี้มายืนอยู่ที่ใต้ร่มมะม่วงอยู่นะ อีกสักหน่อยแดดก็คงจะ เจิดจ้านะครับ ก็เอา เช้าๆบรรยากาศตรงนี้ นำสารมาเรียนฝากผู้ชมนะครับ เงเซียในช่วงนี้ กำลังอยู่ในภาวะวิกฤตโรคระบาด นะครับไวรัสโควิด สิบเก้า ขอทุกท่านได้ รักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีนะครับ ปฏิบัติตามคำแนะนำของ ทางการแพทย์ให้เคร่งครัดนะครับ ขณะเดียวกันก็ ปฏิบัติตาม กฎหมาย ซึ่งช่วงนี้ ประกาศใช้พรกฉุกเฉินนะครับ หลาย พื้นที่ นะมีการใช้เคอร์ฟิวกัน ก็เรียนฝากผู้ชม ได้ระมัดระวังมีสติ มีความอดทน ในการที่จะปฏิบัติหน้าที่ของตัวของตน ให้มันดีที่สุด เพื่อเป็นการร่วมกันในการทำสงครามกับ ไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับผู้ชมนะ อันนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ คณะวงการแพทย์ แล้วก็ทุกท่านนั่นแหละนะจะช่วยกันในการที่จะ เอาชนะ สงคราม กับ โควิด สิบเก้า ให้จงได้ อันนี้ก็เป็น ข้อปรารถนาดี ไปยังทุกท่านนะครับ เอากลับมาถึงเรื่องของกฎบัตรวันนี้ก็จะนำเสนอกฎบัตร ต่อจากคราวที่แล้ว เมื่อคราวที่แล้วนั้นนำเสนอ กฎบัตรของพุทธบริษัท เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา แล้วก็อาจริยบูชาพระเดชพระคุณท่านหลวงปู่พุทธทาสภิกขุ วันนี้เสนอ ข้อที่ หนึ่งร้อยเอ็ด หรือหนึ่งร้อยหนึ่งนะผู้ชมนะ <laughs> ใจความของกฎบัตรข้อที่หนึ่งร้อยเอ็ดนี่มีว่าการเจริญพระปริตร พุทธมนต์ ให้คนเจ็บหรือสวดโพชฌงค์เป็นต้น ควรปรับปรุงให้มีไว้อย่างเป็นการรักษาโรค ด้วยอำนาจจิต ให้มีลักษณะเป็นวิทยาศาสตร์การแพทย์ มิใช่ไสยศาสตร์ ก็จะไม่เป็นปมด้อยแก่พุทธศาสนา นี่ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญผู้ชมครับ เรียนย้ำใจความหลักอีกว่าการเจริญพระปริตร พุทธมนต์ ให้คนเจ็บ หรือสวดโพชฌงค์เป็นต้น ควรปรับปรุงให้มีไว้อย่างเป็นการรักษาโรคด้วยอำนาจจิต กฎบัตรข้อนี้ อยากจะ ขยายความ เพื่อเป็นการ สร้างความเข้าใจ ให้กับปัญญาชน คนสนใจในพุทธธรรม ได้ร่วมกันศึกษาแล้วก็ ทำความเข้าใจ ให้ ยิ่งขึ้น นะ ต้องยอมรับว่าในสังคมเรามีการ นับถือศาสนาพุทธนี่ เป็นส่วนใหญ่ในสังคมประเทศไทยเรา แต่ว่า พื้นฐานของคนในสังคมส่วนใหญ่นั้นจะนับถือพราหมณ์มาก่อน นับถือเรื่องของลัทธิไสยศาสตร์ มาก่อน ทีนี้เมื่อ พุทธศาสนาเข้ามา ก็ถือคละกันไป ดังที่เรียนเมื่อ คราวที่ผ่านมาในกฎบัตรข้อที่ หนึ่งร้อยนะครับ ทีนี้เมื่อถือ คละกันทั้งพุทธทั้งพราหมณ์ มันก็เลยกลายให้เป็นบางท่านแยกไม่ออกว่า แก่นแท้ของพุทธ เป็นยังไง เลยเลือนลางไปเลย อาจจะจางหายไปด้วยซ้ำไปในบางท่านบางคนนะครับ ตรงเดียวกันกับเรื่องของการสวดพระปริตร จะเห็นว่า ในสังคมไทยเราเนี่ยมีการ สวดพระปริตรเนี่ย เรียกว่าเป็นการทำเป็นประเพณี นะจะเห็นได้จากการทำบุญขึ้นบ้านใหม่ หรือปีใหม่ อะไรพวกเนี้ย ในงานมงคลต่างๆนะงานมงคลเนี่ยมักจะมีการ นิมนต์พระสงฆ์มา เจริญพุทธมนต์ นอกจากนั้น ที่ปรากฏในกฎบัตรข้อที่หนึ่งร้อยหนึ่งเนี่ย พูดถึง การเจริญพระปริตร ไอ้คำว่าพระปริตรก็คือการเจริญพุทธมนต์นั่นเอง นะ คือการสวดพุทธมนต์นั่นแหละ เรียกว่าพระปริตร นะครับ ในการสวดพระปริตรนี่ ในกรณีบางท่านนะอย่างที่ปรากฏในกฎบัตรข้อที่หนึ่งร้อยหนึ่งนี่เป็นการสวด เป็นการสวดให้ คนเจ็บ จะเห็นว่าบางครั้งบางคราวเรามักจะได้ยินคำว่าสวด สวดต่ออายุ <laughs> สวดต่ออายุ ให้เป็นผู้ที่มีอายุ วัฒนะยั่งยืน คนเจ็บคนป่วย บางครั้งก็นิมนต์พระมาสวดพระปริตรหรือเจริญพุทธมนต์ อันนี้ก็มี ทีนี้ ดูเหมือนคนส่วนใหญ่ จะถือเป็นเรื่องของ ของขลัง เป็นเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มันกลายเป็นเรื่องของไสยศาสตร์อย่าง บริบูรณ์ ถ้าอย่างนั้นมันก็อาจจะผิดเพี้ยนไปจาก หลัก การทางศาสนาพุทธ ถ้าหากว่าจะให้เป็นหลัก ของศาสนาพุทธ ให้มันสอดคล้องกับหลักธรรมในพุทธธรรม จะต้องมองในแง่ของ จิตวิทยา นะจะต้องมองในแง่ของจิตวิทยา หรือมองในแง่ของการ ใช้อำนาจ พลังจิต เป็นการใช้อำนาจ พลังศรัทธาความเชื่อ คือการ รักษาในมองลักษณะที่ว่าคนเรานี่เวลา เจ็บป่วย เวลาเจ็บป่วยนี่ ถ้าเราได้ รับได้สัมผัสได้เห็น ได้สดับฟัง ในสิ่งที่ตนเองศรัทธาในสิ่งที่ตัวเองเคารพ มันจะเกิดพลังจิต เกิดความ ปลื้มใจเกิดความพอใจเกิดความสุขใจ ตัวนี้มันเกิดขึ้นจากอำนาจของศรัทธาโดยตรง เป็นการเกิดขึ้นจากศรัทธาโดยตรง ยังไม่ใช่ตัวปัญญา โดยตรง เพราะฉะนั้น ถ้า จะสวดพระปริตร หรือเจริญพุทธมนต์เนี่ย ถ้าเป็นการทำไปโดยหวังให้เกิดพลังความเชื่อ หวังให้เกิดพลัง จิต ต้องการที่จะให้ ผู้ที่ฟังบทพระปริตรน่ะ มีสมาธิ แล้วจิตใจ จดจ่อต่อบท พุทธมนต์ ที่กำลังพระคุณเจ้ากำลังสวดไปนั่นน่ะ ซึ่งความจริง การสวดบทพระคาถาพระสูตรต่างๆในทางศาสนาเนี่ยอาจจะมีทั้งที่เป็นฆราวาส หรืออาจจะมีทั้งที่เป็นนักบวชก็เป็นได้ ขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าขณะที่กำลังฟังสวดไปเนี่ยจิตใจจดจ่อต่อบทสวดหรือบทพุทธมนต์นั้น พลังจิต ก็จะ เข้มแข็งขึ้น ทำให้เกิดความรื่นเริงบันเทิงใจไปตามบทอันนั้น เป็นการฝึกสมาธิจิตอีกรูปแบบหนึ่ง วิธีอย่างนี้ก็จะเป็นการรักษา อาการเจ็บป่วยน่ะให้มัน ทุเลาเบาบางลงไปได้ โดยอาศัยอำนาจพลังจิตหรืออำนาจความเชื่อตัวเนี้ย มันจะทำให้เกิดพลังขึ้นมาอีกชนิดหนึ่ง เพราะนั้นถ้ามองอย่างนี้ปุ๊บมันก็จะกลายเป็นวิทยาศาสตร์ไปได้ นะครับจะกลายเป็นวิทยาศาสตร์ไปได้โดยอาศัยอำนาจของ พลังจิตพลังความเชื่อ อย่างนี้ก็จะยังพอที่จะ เข้ากันได้ กับหลักคิดทางพุทธศาสนา แต่ไม่ได้หมายความว่าการฟังสวดอันนั้น แล้วจะทำให้ หายเจ็บหายป่วย มีโชคมีวาสนา มี ยศถาบรรดาศักดิ์ขึ้นโดยอาศัยอำนาจบทสวดอันนี้ ถ้าคิดอย่างนั้นมันก็จะกลายเป็นเรื่องของของขลัง กลายเป็นเรื่องของไสยศาสตร์ จะเป็นเรื่องของความงมงายไปซึ่งก็จะผิดกับหลักคิดทาง พุทธศาสนา อันนี้ก็ต้องมาทำความเข้าใจให้ดีสำหรับเรื่องของการ สวดพระปริตรหรือการสวดพุทธมนต์นะครับ ในบทท้ายของ กฎบัตรข้อที่หนึ่งร้อยหนึ่งนี่บอกว่าการสวดพระปริตร ต้องให้มีลักษณะเป็นวิทยาศาสตร์การแพทย์มิใช่ไสยศาสตร์ ก็จะไม่เป็นปมด้อยแก่ พุทธศาสนา อันนี้ มันก็ต้องเป็นอย่างที่กับผมเรียนมา ต้อง กระทำในลักษณะที่เป็น วิทยาศาสตร์ การแพทย์ คือเรื่องของ อาศัยอำนาจของพลังจิต อาศัยอำนาจของพลังแห่งความเชื่อความศรัทธา เป็นเรื่องของจิตใจล้วนๆก็ถือว่าเป็นการรักษาอีกรูปแบบหนึ่ง โดยใช้พลังทางจิตใจ นะครับเราก็คงจะยอมรับได้ว่าการรักษา การเจ็บป่วยของผู้คน หรือคนไม่เจ็บป่วยก็ตามแหละบางทีจิตใจมัน หดหู่มันโศกเศร้า มันเสียอกเสียใจอะไรบางอย่างเนี่ย ถ้าเกิดว่าเรา <coughs> ได้ รับฟังข้อคิดจิตใจ ได้รับฟังข้อชี้แนะ จากผู้ที่เราศรัทธาจากผู้ที่เราเคารพนับถือเนี่ย ข้อคิดจิตใจนั้นก็จะเป็นเหมือนกับ ยามาชโลมจิตใจให้มันเกิดความเบิกบานขึ้นมาได้ ความเหน็ดเหนื่อยความเจ็บป่วยก็อาจจะ เบาบางลงไปได้ ตามมากตามน้อยอันนี้เป็นเรื่องของ จิตวิทยา ทางการแพทย์ได้ ครับนี่คือสิ่งที่เรา นำมาวิเคราะห์เป็นข้อคิดจิตใจจากกฎบัตรข้อที่หนึ่งร้อยเอ็ดหรือหนึ่งร้อยหนึ่งคิดว่าคงเป็นข้อคิดฝาก ปัญญาชนคนสนใจในพุทธธรรมได้ ไม่มากก็น้อยขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมตรงนี้ขอบพระคุณครับ